ก่อกำเนิดจิตวิญญาณ เทียนน้อย จิตห้าระดับ อ่านช้าๆ จินตนาการลึกล้ำมาก ก่อนการก่อเกิดจักรวาลนั้น คือความว่าง แห่งความว่างทั้งปวง ว่าง ก่อนการก่อเกิดสรรพสิ่ง ไร้ดวงดารา ไร้กาล ไร้ทุกสิ่ง สงบนิ่ง มีเพียงว่าง ว่าง และว่าง พลังแห่งความว่างนี้ที่เราเรียกว่านิพพาน พลังนี้อัดแน่นหลอมรวมกันมานับแสนมหากัปจนบังเกิดธาตุรู้ขึ้นมา นั่นคือจิตวิญญาณต้นธาตุ หรือที่เราเรียกว่าจิตเริ่มแรก จิตแห่งพุทธะ จิตแห่ง God ความว่างนี้สิ้นสุดที่ใดกันนะ ธาตุรู้เอ่ย ท่านทะยานไปข้างหน้า สุดขอบที่สุดของความว่าง ไปทั้งซ้ายขวา หน้าหลัง บนและล่าง ก็ไร้วี่แววแห่งสิ่งใด ไร้ทั้งกาลเวลา ก็ไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังจะมีอะไรอีกไหม ก็มันไม่มีอะไรในอะไร ก็นี่มันคือดินแดนแห่งความว่างนะสิ เมื่อพลังแห่งธาตุรู้ก่อเกิดแล้ว จึงต้องการที่จะรู้มากยิ่งยิ่งขึ้น ฉันเป็นใคร อย่างไร อะไร และทำไม บัดนั้นแรงขับอันมหาศาลแห่งธาตุรู้ ก็ได้บีบตัวเองอย่างยิ่งยวด หดตัว บีบ อัด จนต่อไปไม่ไหว และระเบิดปลดปล่อยพลังออกมาอย่างถล่มทลาย นั่นคือบิ๊กแบง บิ๊กแบงแห่งการก่อเกิดสรรพสิ่ง เอกภพ จักรวาล และดวงดาราน้อยใหญ่ ก็ได้บังเกิดขึ้น และอย่าลืมว่าขบวนการที่ก่อเกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นภายในจิตแห่งพระผู้สร้างเอง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแต่จิต เมื่อศูนย์ ศูนย์แห่งความว่างเริ่มขยับ สุญญตาก็เริ่มก่อเกิดจิตหนึ่งขึ้น คือธาตุรู้จิตวิญญาณ เมื่อขยับต่อจึงเกิดการสร้างสรรค์ขึ้น นั้นคือหนึ่งได้แต่ขยายตัวอวตาร ตัวเองออกเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก จึงก่อธาตุรู้ขยายตัว ดังที่นักวิทยาศาสตร์ต่างก็ยังงงงวยว่า ทำไมจักรวาลจึงขยายตัวออกไปไม่สิ้นสุดนะ เพราะจิตแห่งพระเจ้า พระผู้สร้างขยายตัว เป็นโลกจักรวาลคู่ขนาน ตามจิตที่เราเลือก แต่ละเส้นทางนั่นเอง ธาตุรู้แห่ง God พระผู้สร้าง ความว่างนี้คือจิตวิญญาณก็ได้แทรกเข้าไปสู่ทุกอนูของสรรพสิ่ง จึงไม่มีที่ใดไม่มีพลังงานแห่งพระผู้สร้าง เป็นไม่มี จึงตรงกับคำว่า หนึ่ง ไม่อาจเป็น สอง สาม สี่ ห้า ใดๆได้เลย เพราะทุกสรรพสิ่งที่ก่อเกิด ฉันและเธอ เวลา อากาศ ต้นไม้ ทุกสิ่งล้วนเป็นจิตแห่งพระผู้สร้าง แห่งจิตหนึ่งนี้เอง มีธาตุรู้ละ มีดินแดนสถานที่ละ แล้วอย่างไรต่อดีล่ะ ธาตุรู้แห่งพระพุทธเอ๋ย ฉันอยู่คนเดียวในจักรวาลของฉัน แถมฉันก็เป็นอมตะ ไม่มีวันตายอีกด้วย ฉันมีพลังมหาศาลเสกอะไรก็ได้ อืม ถ้าเธอผู้อ่านเป็นฉันพระผู้สร้างตอนนี้ พวกเธอจะสร้างอะไรดีล่ะ ก็เสกที่ว่างๆนั้น ไม่ให้ว่างเลยซะสิ จะเล่นสนุกอย่างไรกับที่ว่างตรงนี้ดี ก็ฉันไม่มีวันตายได้จริงๆ ก็ต้องหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลา กันนั้นหรือจึงต้องหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลา มันไม่ได้คิดตื้นๆอย่างจิตมนุษย์เพียงเท่านั้นหรอกนะ จิตเธอระดับเท่าใดก็สร้างสรรค์ได้เท่านั้นนั่นล่ะ ฉันทั้งเสกและอวตารตนเองออกมาเป็นดินแดนและสรรพสัตว์ สรรพสิ่งน้อยใหญ่ โลกแห่งเทพนิยาย ดินแดนนับหมื่น แสนล้านโลกธาตุ แล้ว แล้ว แล้วมันยังขาดอะไรในสวนเด็กเล่นของฉันอยู่อีกล่ะ ขาดผู้แสดงที่จะลงไปเล่นนั่นเอง แล้วใครจะลงไปเล่น เล่นดีล่ะ ก็มีฉันอยู่เพียงคนเดียว นั่นฉันเองสินะ ที่จะต้องลงไปเล่น ฉันจึงอวตารแบ่งกายเป็นเธอ เธอ เธอ และเธอ ทุกสรรพสิ่งจิตวิญญาณของฉัน และฉันเรียนรู้ผ่านตัวเธอทุกคนในหมื่นโลกธาตุอยู่นี่ไง แล้วเธอรู้หรือยังว่าเธอเป็นใครกัน และที่สำคัญจะให้เกมนั้นสนุก พวกเธอก็ต้องลืมเลือนความเป็นตัวเอง ว่าตัวเธอเองเป็นฉันก่อนนะ ไม่งั้นเกมก็ไม่สนุกนะสิ แน่นอน จิตแห่งพระพุทธะ พระผู้สร้างมักลำเอียง เข้าข้างความรัก พลังงานบวก ก็ฉันเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นี้ ดวงดาวเริ่มแรกที่ฉันสร้าง ส่วนใหญ่มีดวงดาวพันล้าน โลกแห่งเทพนิยายทั้งหลาย จึงมีแต่ความสุข มีแต่พลังงานที่บวกเท่านั้น และมันก็บวก บวก บวก และเป็นแสง แสง แสง แล้วแสงคืออะไรล่ะ พลังงานบวกคืออะไร ดังนิทาน เทียนน้อยของพระเจ้า พระเจ้าเปรียบดังเป็นแสงแห่งสุริยา เราเราท่านท่านก็ล้วนเป็นแสงแห่งเทียนน้อย แสงเรากับแสงพระผู้สร้างก็มีพลังไม่ต่างกันเลย เทียนน้อยเอ่ยขึ้นว่า ฉันคือแสงสว่างแห่งเทียนน้อย ฉันสดใสสุขสกาว ฉันเป็นแสงและฉันก็ขยายตัวตลอดเวลา แล้ว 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 แสงแปลว่าอะไรกันล่ะ ก็มองไปทางไหนทุกคนก็ล้วนเป็นแสง ฉันอยากเข้าใจตัวของฉันเองว่าฉันเป็นใคร เป็นอะไร และแสงคืออะไร เพราะการก่อเกิดเริ่มแรกของจักรวาล มันไม่มีความหมายนิยามของคำนี้อยู่นะสิ พวกเธอเหล่ามนุษย์ก็คงส่ายหน้า ช่างอ่อนหัดเสียจริงๆเทียนน้อยเอ๋ย สว่างก็ตรงข้ามกับความมืดนะสิ ฉันเจอมาทุกแขนงแห่งความมืด นั้นหมดแล้วล่ะ แสงเทียนน้อยร่ำร้องอยากรู้จักตัวเอง แสงแห่งสุริยาจึงเอ่ยขึ้น เธออยากรู้จริงๆเหรอ ใครจะช่วยเขาได้บ้างล่ะ แสงเทียนน้อยอีกดวงก็รีบยกมือขึ้นมาว่า ฉันเอง ฉันเอง ฉันจะทำให้เธอได้แจ้งจิตในความเป็นเธอดีไหม แล้วเราจะทำอย่างไหนดีล่ะ ฉันจะลดระดับแสงของฉันลง เพื่อเล่นบทแห่งความมืด เพื่อให้เธอแจ้งในความสว่างแห่งตนเอง เรียนรู้มืดจึงแจ้งสว่าง รู้ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้รันทดโดนโขกสับจึงแจ้ง อภัย เมตตา และรักอย่างไร้เงื่อนไข นั้นเราก็มาสลับกันเล่น เพื่อให้รู้ว่าเราเป็นอะไรจริงๆ อย่างแจ้งจิต โดยผ่านประสบการณ์ของแท้กันเลย แต่เราอย่าลืมพันธสัญญาเดิมของเรานะ ว่าเราลงมาเพื่ออะไร และอย่าลืมว่าเราเป็นใครจริงๆ ฉันจะไม่ลืมคำสัญญานี้ เธอช่วยสะกิดเตือนฉันด้วยละกัน ทำไมต้องเตือนด้วยล่ะ เพราะเวลามันไม่มีอยู่จริงๆนะสิ หากฉันละหลงละเลงจนเพลินเกินไป มันจะยาวนานเกินจินตนาการได้เลย พระผู้สร้างจึงเอ่ยปากว่าได้ ถ้าเธอต้องการเรียนรู้ตัวเองจริงๆ ฉันสร้างลงโลกแห่งทวิขึ้น เป็นดาวโลกที่มีหนึ่งเดียวในหมื่นแสนล้านโลกธาตุแห่งจักรวาลนี้ มีเพียงโลกใบนี้เท่านั้น เธอจงไปเล่น เรียนรู้สิ่งที่ตรงข้าม เพื่อให้เธอแจ้งจิตในความเป็นเธอกันเถิด แต่พวกเธอต้องเลือกข้อสอบก่อนลงไปเกิดเองนะ ว่าพวกเธอต้องการผ่านและเรียนรู้สิ่งใด เธอต้องขันอาสาสมัครใจมาสอบเอง ต้องถูกคัดเลือกก่อนที่จะมาเข้ามหาลัยทวิแห่งโลกทวินี้เอง นั้นมันไม่ง่ายเลย ดังเต่าตาบอดกลางมหาสมุทรที่จะต้องโผล่มาให้เจอห่วงพอดีคอ เพียงเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ได้เข้ามาสอบ ห้องสอบแห่งทวีนี้ได้ แสงเทียนน้อยจึงตั้งใจ ใจจดจ่อรอต่อคิวเพื่อลงมาพิสูจน์ตนเอง จะมีจิตจะต้องผ่านห้าระดับ และแต่ละระดับจะมีอีกเจ็ดชั้น แรกเริ่ม เธอจะมาเกิดเป็นต้นธาตุ แร่ ต้นไม้ สรรพสัตว์ เพื่อเกื้อกูลโลกใบนี้ให้สมดุลเสียก่อน หลังจากนั้นจึงเริ่มขบวนการเรียนรู้แห่งกายหยาบก็จะเริ่มขึ้น หนึ่ง จิตวิญญาณเริ่มแรก เธอจะโหยหาบ้านเดิม จะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย มักมีสัญชาตญาณดิบของสัตว์อยู่ก่อน คือเอาตัวเองให้รอด แม้จะทรยศ หักหลัง เอาเปรียบคนรอบข้าง เพื่อที่จะให้เธอได้รอดคนเดียว เธอก็จะทำ สอง จิตวิญญาณอนุบาล เธอจะขยาดกลัวความโดดเดี่ยวที่เคยเกิดมาหลายพันหมื่นชาติก่อน เธอจะเกาะกลุ่มรวมตัวแบ่งพวก ใครไม่เข้าพวกตน เธอจะประณามคนที่ต่างจากตน ทั้งผิวสี เพศ ชนชาติ คนนอกศาสนา ยึดติดบุญบาป ประณามคนชั่ว เพราะกลุ่มฉันเป็นคนดี จิตระดับนี้จะเชื่ออย่างเดียว มีขาวดำเท่านั้นจะไม่รู้จักคำว่าสีเทาได้เลย เช่น เธอเชื่อว่าใส่บาตรคือดีสุด เธอจะใส่บาตรอย่างเดียวไม่สนใจจะเรียนรู้ปัญญาด้านอื่นเลย และใครก็ไม่อาจเปลี่ยนความคิดเธอได้ด้วย ทั้งหมดเพื่อให้เธอเรียนรู้ ยึด เพื่อการวางในอนาคตนั่นเอง สาม จิตวิญญาณวัยรุ่น เธอจะขยาดการรวมกลุ่มทุกรูปแบบ เธอต้องการเป็นเอกเทศ มีเอกลักษณ์เฉพาะตนให้มากที่สุด จะแต่งแต้มสีสัน แต่งตัวอย่างไรก็ล้วนคือสุขเฉพาะตัวของเธอ เธอจะโดดเด่นเอะอะเสียงดัง เป็นตัวเองอย่างเฉิดฉาย นักการทูต พ่อค้า ดารา ที่ประสบผลสำเร็จ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวแห่งความทะยานอยาก กอบโกยสุขทุกด้านในชีวิตให้ได้มากที่สุด สี่ จิตวิญญาณผู้รู้นิติภาวะ คือผู้ผ่านบทละครมาทุกเรื่องราว จนมองทุกอย่างทะลุ ยอมรับ และเข้าใจความเป็นสีเทาในทุกๆด้าน ตัวอย่างกลุ่มนี้จะเริ่มปลงกับชีวิตเป็นจิตอาสา ชอบช่วยสังคมเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิวัติความดีทั้งปวง ขาดเพียงสิ่งเดียว คือ ยังไม่อาจหลอมรวมกับความเป็นจิตหนึ่งได้ ห้า จิตวิญญาณเก่าแก่ เข้าใจจิตหนึ่งอย่างแท้จริงว่า ทุกสรรพสิ่งคือฉันเอง I am คือผู้ที่ผ่านรู้บทละครมาทุกประการแล้ว เตรียมพร้อมจะจบรับปริญญา ออกจากสังสารวัฏแห่งโลกมายานี้ เพื่อไปเรียนรู้โลกใหม่ หรือไปยังพุทธเกษตรดวงดาวจักรวาลอื่นๆ ที่มีแต่พลังบวกและสุขล้วนๆ แล้วพวกเขากลับบ้านทุกขณะจิตแห่งการปัจจุบัน ตัวอย่างอาจจะเป็นไปได้ทั้งผู้นำด้านจิตวิญญาณ หรือจะเรียบง่าย เป็นคนสวนชาวสวนที่สมถะก็ย่อมได้ หมดสิ้นที่จะค้นหาโลกธรรมโลกีใดๆ เพราะผ่านทั้งสุขกายสุขจิต เข้าใจจิตวิญญาณไปเสียแล้ว ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่ผ่านมา การเล่นมาหลากหลายบท แต่ไม่ต้องห่วงสิ่งใดๆ เมื่อพวกเธอเล่นกันครบทุกบทละครแห่งทวิแล้ว ก็จะถึงเวลาได้ลงเวทีกันเสียที เราจะอวตารตัวเองเป็นพี่ใหญ่ ไปเรียกทุกคนกลับมาบ้านเอง นั่นคือยุคทองแห่งพระศรีอาน พระเมสิอา โลกแห่งยูโทเปีย บัดนั้นสวรรค์บนแดนดินก็จะบังเกิดขึ้น เธอจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่เธอจะต้องเรียนรู้อีกแล้ว เธอลงมาเกิดนี้ ทำอย่างเดียวคือ จำให้ได้ว่าตนเองเป็นใครก็เพียงพอแล้ว นั่นคือหนทางกลับบ้านอันแท้จริง และในมหาลัยแห่งจิตทวินี้ จะมีมติซ้อนทับอีก สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ให้เธอได้เล่นอย่างเมามัน อย่างไรก็สุดแล้วแต่เธอ เธอจะเวียนเกิดเวียนตายหมุนวน จนกว่าเธอจะแจ้งจิต หลุดพ้นจากจิตทวิ ดี ชั่ว บุญบาป นรกสวรรค์ ก้าวข้ามความถูกผิด ในจิตในใจตนได้เมื่อไหร่นั่นล่ะ เธอจึงจะสอบข้อสอบนั้นผ่าน พวกเธอพร้อมที่จะเลือกข้อสอบของเธอแล้วหรือยังล่ะ เดิมทีแล้วเราเราท่านท่านก็คือดวงจิตวิญญาณบริสุทธิ์ อิสระ ท่องเที่ยวไปในหมื่นโลกธาตุ อยากจะแวะลงดวงดาวไหนๆก็ย่อมได้ มีเพียงดาวโลกนี้ดวงเดียวที่เป็นมหาลัยแห่งจิตทวิที่โหดที่สุด ใครผ่านได้ ก็จะเหมือนได้รับปริญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเลยทีเดียว ดวงจิตหลายๆล้านดวง จึงอยากจะมาลองสักตั้งว่าตนจะผ่านได้หรือไม่นั่นเอง แล้วเธอล่ะ ผู้แสวงหา และผู้พเนจร เธอได้ค้นพบความเป็นตัวเธอเองและฉันอย่างไร นพ อัศวะ สิบเก้า เจ็ด สองห้าหกห้า